สวัสดีครับพี่น้องนะครับมื้อนี้บ่าวม็อบ พามาเที่ยวนะครับ พี่น้อง V Cross ฟาร์มนะครับ ทางเก่านะครับ มาเบิ่งบรรยากาศนะครับพี่น้องเลี้ยงงัวเกี่ยวข้าวแล้วแล้วนะครับ สวัสดีครับพี่โอสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> แนะนำตัวอีกจักเที่ยนะครับ
โอ้ปริญญานามาประดิษฐ์ครับ อยู่สุพรรณบุรีอำเภอหนองหญ้าไซครับบ้านแจงงาม
บ้านแจงงามนะครับตำบล
ครับ ตำบลแจงงามเนี่ยนะครับ
แจงงามนะครับอำเภอหนองหญ้าไซ
ครับ
จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ พี่น้องบ่าวม็อบพามาตามเบิ่งอีกนะครับ <laughs> คิดฮอดนะครับ พี่น้องคิดฮอดมาเบิ่งบรรยากาศนะครับ เป็นไงครับอ้ายช่วงนี้
ตรงนี้ก็ปล่อยลงทงแล้วครับ
อ๋อ
ครับปล่อยลงทงแล้ว
สำบายเด้เนาะครับ
ครับ <laughs> ครับสบายแน่
<laughs> มีคลอดหลายบ่ครับอ้ายช่วงนี้
ก็ ช่วงนี้ก็เป็นซ้ำฤดูคลอดเพิ่นนะครับก็ได้สัก6-7โตแล้ว
อ๋อ
ครับผม
ครับ
ได้6-7โตแล้ว
นะครับพี่น้องเดี๋ยวพายางเบิ่งนะครับ
ครับ
พื้นที่หน้าประมาณจักไร่ครับอ้าย
ปีหน้าก็ประมาณ20ครับประมาณ20ไร่
ครับ
ครับประมาณ20ไร่
ก็งัว จักตัวครับ
งัวครับ80ครับ
80นะครับ
ประมาณ80
อ่ะเดี๋ยวพอดีนะครับ พี่น้องไปเบิ่งพ่อพันธุ์นำเลย
ครับบอก ครับ
มามื้อนั้นบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งคักนะครับ
<laughs>
ก็ พอได้ ช่วงคลายเครียดเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
ปล่อยออกมานะครับ
ครับ
ได้ตัดหญ้าบ่อะบ่ครับช่วงนี้
ก็เอาสิก็ไปตัด ตอนเย็นให้มันกินตอนเย็นเลยครับ ครับ
อ๋อ นี่นะครับพี่น้อง ตัวนี้คือ พามาเบิ่ง พอนะครับพี่น้องคุ้มฝูงนะครับ ตัวนี้ประวัติเป็นมาจั่งใดครับอ้าย
ก็ไปซื้ออยู่พีเอสฟาร์มนะครับอาจารย์ประสงค์
ครับ
ครับซื้อมาแต่น้อยๆก็มาทับไว้นะครับ
อ๋อนี่นะครับพี่น้อง
ให้ลูกดีนะครับตัวนี้
ใหญ่งามดีนะครับพี่น้อง โบสพร้อมนะครับ
ครับ
เป็นเลือดร้อยนะครับอ้าย
ครับเลือดร้อยครับ
สายเขาสายใดครับ
สายลูกวินเชสเตอร์ครับพ่อเขา
ครับ
ครับ พ่อเขาลูกวินเชสเตอร์
อู้ใหญ่นะพี่น้องถ่ายงามดีโบสนะครับ
ครับ
หาง ลามดีนะครับพี่น้อง ผลงานการใจลูกเป็นไงครับอ้าย
โอ้ดีกระจายลูกดีเลยครับ อ้วนไวโตไว ครับ ให้ลูกมา บ่ตกเกือบร้อยแล้ว
<laughs>
<laughs> ให้ลูกเป็นร้อยแล้วล่ะ
โอ้นี่นะครับพี่น้อง โอ้กินหญ้าดีนะครับ
ครับ
มีคนเขามาเที่ยวมาหาหลายบ่อ้าย
ครับโอ้ตั้งแต่ออกคลิปบ่าวม็อบนี่คนโทรมาเกือบซุมื้อว่าซั่นน่ะมาหาฮอดฟาร์มก็มี
<laughs>
ครับ
ครับ
มาถามเรื่องรถช็อปหญ้าก็โทรมาครับก็โทรมาหาเลย
ครับ มีคนมาถามแบ่งไปครับอ้าย
ครับก็เพิ่นก็มาเบิ่งนั่นล่ะครับเพิ่นก็
งัว อ๋อ
ถูกใจเพิ่นอยู่ ครับ
ครับ
<laughs>
มาเบิ่งมาเอาแนวทางนะครับการเลี้ยง
ครับมาเอาแนวทางมาหาวิธีการเลี้ยงการจัดการของ
โอ้กินดีนะครับ แปลงเดินเล่นนะครับพี่น้องไปขึ้นไปข้างเทิงเลย หยอกกัน <coughs> นี่นะครับผลงานแม่นบ่อ้าย
แม่ล่ะครับ
อ๋อนี่นะครับพี่น้อง ผลงานนะครับ ตัวนี้แม่บ่ครับ
บ่แม่นครับบ่แม่นแม่เขาอยู่
กำลังหาวนะครับพี่น้อง <laughs> โดนได้ออกมานะครับ เดี๋ยวไปเบิ้งทางพี่นะครับพี่น้อง สะอ่อนบรรยากาศนะครับ เขาปล่อยจากโมงครับไอ้
ก็ปล่อยแต่เช้าเลยครับ6 โมงเช้าเลยปล่อย
อ๋อ
ไปเข้าก็ช่วงบ่ายเลยเอาเข้าช่วงบ่ายที่นี่เราก็ไปตัดหญ้ามาให้เพิ่นกิน
ครับ
ครับ ปล่อย
บ่ายได้ปล่อยอีกบ่ครับ
บ่ายก็บ่ได้ปล่อยแล้วครับ
อ๋อเพอเขาคอกแล้วก็
เข้าคอกก็ให้กินหญ้าสดเลย
ครับ
ครับ เพราะหญ้าเรามีอยู่แล้วเราก็ไปตัด
ครับ
นี่ก็แม่นลูกเพิ่นหมด แดงๆ
โอ้นี่นะครับพี่น้อง โอ้หลายนะครับรุ่นนี้
ครับรุ่นนี้หลายแล้วครับ6-7 โตแล้ว
คอด ไล่ๆกันนะครับ
ครับ โอ้ครับ
อ๋อ ยังบ่ทันยอมกันอยู่
อืม
ฟางนี่แต่น่าเจ้าของบ่อ้าย
นู่น อัดซื้อแปลงเพิ่นแหน่ครับซื้อแปลงเพิ่นแหน่
อ๋อซื้อมานำ
ของเจ้าของก็ได้แต่ประมาณ1,000แหละของเจ้าของ
ครับ
ก็ซื้อของซื้อแล้วก็มาอัดเอา
เขาห่มไปกินน้ำบ่ครับเนี่ย
ครับเอากินน้ำเดี๋ยวก็ออกมาก็
ฟางนี่เบิดปีประมาณจักก้อนครับ
ปีหนึ่งอะอยู่ประมาณ3,000ล่ะครับกิน
งัว80ตัวนะครับ
ครับ3,000
ประมาณ 3,000
ครับ
เรื่องการซื้อขายเป็นไงครับอ้าย
การซื้อขายก็ช่วงนี้เรายังอยากไปเน้นพัฒนาก่อนครับ เรื่องครับ
อ๋อ ครับ
ก็แล้วแต่ผู้สิมักซื้อเนาะ
ครับ
เพิ่นมักเพิ่นก็มาเบิ่งมาซื้อกัน ราคาตรงกันเราก็ปล่อย
ครับ
ครับ
อยู่นี่ดีอย่างหนึ่งนะครับพี่น้องอ้ายแล้วว่ามักตัวใดซี้ไว้โลดนะครับ <laughs> บ่มีแพงนะครับพี่น้อง
เทโลดบ่แพงกันว่ากัน ครับ
ซี้เอาตัวถูกใจเลยนะครับ แล้วก็คุยราคากัน ก็คือบ่ได้หวง
ครับบ่ได้หวงหรอกครับ
โอ้นี่นะครับพี่น้องเพิ่นถมที่ขึ้นใหม่นะครับเพิ่งบ่องเก็บฟาง
ครับ
ไอ้งัวบ่สนสะพายนี่ดูแลจั่งใดครับ
ก็เนี่ยล้อมลวดนี่ดิ เนี่ยแหละครับให้มันเรามักอยู่หม้องใด
อ๋อ เวลาจับฉีดยาจับ
ฉีดยาเราก็คล้องเชือกเอาครับให้อยู่พื้นที่แคบๆก็อย่างในคอกนอนอยู่พื้นที่แคบๆเราก็คล้องแล้วก็ดึงถิ่มเลย
อ๋อ ครับ ครับ อ๋อ
บางทีก็มีซองก็เข้าซองก็เสียบเลย
ครับ
แต่ส่วนมากบ่ได้เข้าซอง เข้าซองส่วนมากก็เฉพาะทำคลอด
ครับ
ครับทำคลอด
งัวก็ถือว่าเชื่องนะครับพี่น้อง
ครับ
แม่ก็เป็นไทยใหญ่เนาะครับ
แม่ไทยใหญ่ครับ
ลูกผสมไทยใหญ่แล้วก็บราห์มันนะครับ
ครับ ครับแองกัสก็มี
แองกัสก็มี
ครับ กัสก็มี
ชุดนี้ผลงานพอคุ้มฝูงหมดเลยเห็นบ่ครับ
ครับ พ่อคุมฝูงหมดเลยครับ ปีนี้พ่อคุมฝูง
อ้ายได้ผสมเทียมบ่ครับ
ก็สิมีเป็นลูกรุ่นลูกเพิ่นล่ะครับที่ใส่ผสมเทียม
อ๋อ ก็คือลูกของพ่อนี่นะครับ
ครับ ลูกของพ่อนี่ผมก็ผสมเทียมหมดเลย
ครับ
ครับได้หมอเต้นั่นแหละครับได้มาผสมให้ครับ
อ้ายเว้าข้อดีของพ่อคุ้มฝูงให้ฟังหน่อยครับ
มันจัดการง่ายครับ เวลางัวเป็นสัดเนี่ย เปอร์เซ็นต์การติดมันสูง
ครับ
แล้วก็เราบ่ต้องมานั่งจับสัดนะครับ เวลาแม่งัวเป็นสัดเพิ่นก็จัดการของเพิ่นเองเลย
ครับ
ครับ จั่งซั้นสบาย แล้วก็มันก็ประหยัดค่าใช้จ่ายลดต้นทุนเราได้หลาย
ครับ
ครับ จั่งซั้นแต่ข้อเสียก็คือเราเลือกพ่อพันธุ์บ่ได้ ก็คือได้อยู่ตัวเดียว
ครับ ครับ ก็คือ
<laughs> จั่งซั้น
ต้องพัฒนาไปเป็นชุดนะครับ
ครับ ครับ ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆครับ
ก็คันผู้ใดกล้าลงทุนก็สิได้ดีเดะเนาะครับอ้ายเนาะ
แม่นอยู่ แม่นอยู่ครับ การลงทุนก็ดีแหน่ครับ
ผลงานก็เราคัดเลือกจั่งใดครับอ้ายพ่อพันธุ์เข้ามา
พ่อพันธุ์เราก็ต้องเบิ่งโตครับ ก็เบิ่งกระดูกให้ใหญ่ใหญ่แหน่ครับเบิ่งสี
ครับ ครับ
ครับ แล้วก็เบิ่งนิสัย นิสัยมันต้องเชื่อง บ่หวงแม่งัว
ครับ
ครับ จั่งซั้นครับผม ใช่
เป็นไปตามพันธุกรรมบ่ครับ เรื่องอารมณ์ เรื่องความเชื่องเนี่ยครับ
แม่นครับ เป็นไปตามพันธุกรรมครับ ก็ติดจากพ่อจากแม่นั่นล่ะครับ ครับ
อ๋อ ครับ ไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งพ่อพันธุ์อีกรอบนะครับ
ครับ
เข้าไปในคอกแล้วนะครับพี่น้อง
นี่ก็ลูกเพิ่นเด้อ
อ๋อรุ่นลูกเพิ่นนะพี่น้องก็มี หลายสีนะครับเนี่ย แม่ดำออกแดงก็มีนะครับเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวก็ดำ เวลาโตไปมันสิออก
แม่นบ่ครับ
ครับ
เส้นหลังดำอยู่นะครับพี่น้องผิวน่าจะดำ
โตมาก็ออกสี
แล้วเรื่องไอ้แม่พันธุ์เนี่ยครับอ้ายเรียกจั่งใดครับ
แม่พันธุ์น่ะ
ครับ
เราก็ต้องเลือกตัวที่มันหนาหนาแหน่ เบิ่งลูกให้ น้ำนมดีบ่ เบิ่งว่ารักลูกบ่ จั่งซั้นครับ
ครับ
ก็เรื่องสีก็ได้ไปเน้นแดงจักหน่อย <laughs> ครับ
ครับ
ก็ อย่างแองกัสนี่เราก็มักมาแต่โดน มันรักลูกแล้วน้ำนมมันดี
ครับ
ครับ
ข้อสำคัญของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็คือการจ่ายลูกเนาะครับ
แม่นอยู่ครับ การได้ ได้
ไปเดี๋ยววนไปประตูนี้ครับอ้ายทางของเพื่อน
ครับ ดูอะไรครับ ดูอะไร
เนี่ยขึ้นไปบนทางนี้ครับ นี่นะครับพี่น้อง
มา มา ลุก มา มา มา
เป็นธุรกิจครอบครัวไปแล้วนะครับพี่น้อง
ครับ
<laughs>
แต่ก่อนก็เลี้ยงเสริม
ครับ
เฮ็ดไร่เฮ็ดนา เดี๋ยวนี้ เป็นหลักไปแล้ว รายได้งัวก็คือเป็นหลักไปแล้ว
<laughs> ครับ
เป็นรายได้หลักของครอบครัวแล้ว ครับ
ไร่นาก็เป็นเสริมไปนะครับ
ครับ ไถนาก็เสริมไป
นี่นะครับคอก อ่ะเว้าเรื่องคอกกันนำเลยนะครับพี่น้อง
คอกนี้ก็ ผมก็สิแบ่งเป็นแม่ลูกอ่อน
ครับ
ครับ แล้วก็เป็นแม่ท้องอยู่ข้างนอก
ครับ
แล้วก็ ลูกงัวก็สามารถรอดได้
อ๋อ
ครับ
มี
ครับ
ลอดออกลอดเข้าได้นะครับพี่นะ
รอดออกได้ รอดเข้าได้
เวลามากินอาหารกินหญ้าฝั่งนี้บ่ครับ
ครับ ครับ กินอาหารกินหญ้าครับ
เสิร์ฟ
เราก็สิเสริมอาหารให้พวกลูกงัวแหน่
ครับ
ครับ
นี่นะเป็นคอกแยกคลอดแม่นบ่ครับอ้าย
ห้องคลอดก็อยู่นี่นำครับ ครับ
อ๋อก็แยกคลอดแล้วก็แม่ลูกอ่อน
แม่ลูกอ่อนครับ
ก็ ดีบ่ครับอ้ายห้องแยก
ครับ ดีครับ ก็คือลดการสูญเสียครับ บางทีมันกระแทกกันข้างนอกเนี่ย มีเสียหายกระแทงเทิงครับ
อ๋อ
ก็เลยต้องแยกครับ
ครับ
จั่งซั้น
ดีกว่าแม่นบ่ครับ
ดีกว่าครับ ดีกว่า ต้องแยก
เพราะว่าถือว่าเป็นช่วงสำคัญนะครับพี่น้องช่วงใกล้คลอดกับคลอดใหม่ๆ
นั่นล่ะครับ
เพราะว่ามันเป็นรายได้ของเรานะครับเป็นผลผลิตนะครับ
ครับครับ ครับ
การแยกคอกก็เป็น ลดอัตราการสูญเสียนะครับ
ครับ
ได้นะครับ
ครับ
อันนี้คอกใหญ่นะครับ
ใช่
อ๋อคอกใหญ่ก็โอ้พื้นที่กว้างนะครับเนี่ย
ครับ ประมาณ3-4 ไร่ได้
ครับ ปล่อยนำแม่นบ่ครับอ้าย
ครับ
ปล่อยให้ย่าง
ปล่อยยางเลย
เพราะว่าหน้าเฮ็ดนาเฮ็ดหยังก็เอาไว้ในนี้เลยแม่นบ่ครับ
ครับไว้ในนี้เลย นี่เป็นประตูจัดการ
โอ้อันนี้เป็น
เวลานั้นเราก็ไล่มาก็หนีบคอปั๊บเลย
ครับ อ๋อนี่นะครับพี่น้อง
เวลานั้นเราก็หนีบ
เอาไว้เฮ็ดวัคซีน
ครับเฮ็ดวัคซีนแล้วก็ฉีดยาครับ
ฉีดยานะครับพี่น้องอันนี้เป็นซองแคบนะครับนี่
ครับ ครับโอเค
ย่างเข้ามานะครับ
หนีบคอปั๊บเลย
ครับ
นี่ก็อยู่
แล้วก็ปล่อยออกมาคอกใหญ่แม่นบ่ครับ
ครับ ครับปล่อยมา
โอ้นี่นะครับ
ส่วนมากได้เอาไว้เฮ็ดวัคซีน
ครับ
ถ่ายพยาธิบำรุง ครับ
ถ่ายพยาธินี่เราเฮ็ด
เฮ็ด
ปีละจักรอบครับ
ทุก6 เดือนครับถ่ายพยาธิผิวหนังกับถ่ายพยาธิภายใน
อ๋อใช้ยาตัวใดครับ
ครับ เทิงกรอกเทิงฉีดครับ
อ๋อ
ใช้ก็ไวโอเม็กนี่แหละครับ
ครับ
แล้วก็กรอกก็ใช้อาเบนเทล
ครับ ก็ปีหนึ่งเฮ็ดสองเทื่อนะพี่น้องรอบก็คือ6เดือนนะครับ
ครับ ครับ
แล้ววัคซีนเด้ครับอ้าย
วัคซีนก็ทุก6 เดือนเดี๋ยวนี้ทุก6 เดือนแล้วครับวัคซีนแลมปี
<laughs> ลัมปี
<laughs> ครับโอ้หนักเลยแลมปี
แล้วก็ปากเท้าเปื่อย
ปากกับเปื่อยก็ห่างกันประมาณเดือนหนึ่ง
อ๋อ
ห่างกันประมาณเดือนหนึ่งครับห่างกันประมาณเดือน
ก็คือฉีดลัมปีไปแล้วก็เว้น
ครับฉีดแลมปีแล้วก็เว้นเดือนหนึ่งเราก็ปากเท้าเปื่อยเติมเลย
ครับ
ครับ
ส่วนมากมาหน้าใดครับอ้ายปากเท้าเปื่อย
ปากเท้าเปื่อยก็ต้นฝนนะครับ
อ๋อต้นฝนนะครับพี่น้อง
ต้นฝนก็ปลายฝนก็ช่วงหน้าฝนความชื้นมีนะจั่งซั้นล่ะ
ครับ
มา
ปีนี้เป็นบ่ครับอ้าย
ปีนี้บ่เป็นหรอกเพราะว่าเราบ่ได้เอาเข้ามาบ่เอางัวนอกถ้าบ่เอางัวนอกเข้ามาเนี่ยมันก็โอกาสบ่เป็นเนี่ยมันน้อยเลย
ครับ
ครับแต่เราก็ฉีดป้องกันไว้ดีกว่า
ครับ
ครับจั่งซั้น
ไปเดี๋ยวไปเบิ่งคอกใหญ่กันนะครับอ้าย นี่
ต้องออกไปข้างนอกบ่
เดินไปนี่เลยครับนี่
โอ้
โอ้คอกเราเฮ็ดดีนะครับก็คือ เปิดโล่งเลยนะครับ ได้เทพื้นปูนบ่ครับอ้าย
ก็เทเฉพาะหม้องยืนในร่มนี่แหละครับ
อ๋อครับมอง
เทเฉพาะในร่ม
นี่นะครับ ประมาณจักเมตรครับ
เทก็ประมาณ4 เมตรครับเทพื้นปูน
ฮอดพี่บ่ครับ
บ่ฮอดครับแค่นี้
อ๋อฮอดนี่ นี่นะครับพี่น้องหม้องยืนกินนะครับ
ครับ
เทออกมาบ่ฮอดเสานะครับประมาณ4เมตร
ประมาณ4 ครับประมาณ4 เมตรให้เพิ่นได้ยืนบ่เป็นลม
นะครับ บ่ล่มนะครับ
ครับ
คันเราบ่เทนี่
บ่เทมันก็เป็นลมมันยืนหม้องใดขี้เหี่ยวหม้องใดในช่วงเนี้ยมันสิเป็นลม
ครับ
ครับมันสิเป็นลมหม้อง มันสิเป็นลม กินไปฉี่ไปเหี่ยวไปนะหม้องนี้แหละที่มันยืนดูๆเนี่ยมันสิเป็นลมเลย
ครับ
ครับ
นี่ก็คือข้อดีนะครับพี่น้องที่ต้องเทพื้นนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ กว้างยาวประมาณเท่าใดครับ
กว้างก็5 เมตรคูณ5 เมตร
อ๋อครับ
5 เมตรคูณ5 เมตรครับ
5 เมตรคูณ5เมตรนะครับนี่
ครับ
เฮ็ดหลังคาสั้นลงทางหน้านะครับพี่น้อง
ตัดลงข้างหน้าครับเพราะผมสิเพื่อต่อเติมไปข้างหลัง
ครับ
ครับ เวลานั้นเราต่อเติมไปข้างหลังได้
ครับ
ครับ
นี่ก็ คันฝนตกน้ำก็สิไหลออกเลยนะครับ
ครับ
นี่นะครับพี่น้องไหลออก คอกก็บ่จื้น
ครับของจริง
ช่องอันนี้เด้ครับอ้าย
ห้องนี้ก็เข้าได้ละห้องละ9 โต
ครับ
9 โต สูงก็ประมาณเมตร40
ครับ
ช่วงอิฐนี่ก็2 ก้อนอิฐบล็อก2 ก้อน
อิฐบล็อก2ก้อนก็ประมาณ40เซน
ครับประมาณ 40 เซน
นะครับ
ครับแบบก็ใส่หนา2 นิ้ว
ครับ
ครับใส่2 นิ้ว ตัวนี้ก็นิ้วหนึ่ง ครับนี่ก็ไปดัดเอาล้านทอยเสียนะครับ
ครับ
ตัดแล้วก็ไปดัดเอา
แล้วมาเชื่อมเองบ่ครับอ้ายหรือ
เชื่อมเองครับใส่สั่ง
อ๋อ
มีสั่งอยู่สั่งเห็ด
<laughs> เสาเป็นเสาปูนนะครับพี่น้อง
ครับ
เบิดประมาณเท่าใดครับอ้ายคอก
นี่ก็หมด ก็ประมาณ250,000
ครับถึงรวมทั้งเบิดเลย
รวมหมดเทพพื้นน้ำกับ300,000นะครับประมาณ 300,000 ขาสั่งน้ำเนาะ
อ๋อประมาณ 300,000 ครับค่าสร้างนำ
ขาสั่งน้ำครับเอาก็ซอยบันเด็ดน้ำละครับ
ครับ
ครับก็ซอยบันเด็ดน้ำ
ก็ บ่ได้เฮ็ดเที่ยเดียวแม่นบ่อ้าย
ก็ค่อยๆขยับขยายไปครับนี่ต่อเติมมา3
อ๋อ
เทียแหละครับก็ที่ได้เต็มปานนี้
ครับ
ครับก็เอาแบบว่าได้ก็พอได้ขายงัวก็เอาเงินงัวนี่แหละครับมาใส่
มาขยายนะครับ
ขยับไป
นี่นะครับพี่น้องคันเราเฮ็ดเที่ยเดียวมันจมทุนนะครับ
มันจมทุนครับจม
แล้วเราก็บ่รู้ว่าเราสิเลี้ยงได้อีกโดนส่ำใด
แมนแมนครับ
<laughs> นี่นะครับ นี่ฟางนะครับพี่น้อง ฟางเราเก็บไว้ หลายนะครับ
ครับ
กองไว้ข้างนอกเลยบ่ครับอ้าย
กองไว้ข้างนอกเลยครับ
อ๋อ
ครับ กองไว้ข้างนอกเลย
เราหาผ้ายางคลุมบ่ครับ
ครับเดี๋ยวไปหาผ้าใบผ้ายางมาแล้วครับมาคุ้ม นี่ผ้ายาง
โอ้ดีนะครับพี่น้อง ก็สำหรับคนที่ยังบ่ทันได้พร้อมเรื่อง คอกเก็บนะครับก็ถือว่า เฮ็ดแบบนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าสำคัญนะครับพี่น้องฟาง
โอ้ครับสำคัญเลยล่ะครับ ต้องมีฟางขาดก็ได้เลย
แห้งนะครับพี่น้องนี่ แดดเข้าได้นะครับนี่
ครับแดดส่องมานี่ครับ
แดดส่องเข้าคอกแห้ง
ด้านตอนบ่ายก็ส่องมานี่
อ๋อ
ครับ นี่ก็เป็นปล่องออก
นี่นะครับพี่น้อง
ปล่อง
ปองไว้ให้งัวน้อยรอดนะครับ
<laughs>
รอดเข้าออกนะครับ
ครับ
บางเทีเฮาเสริมอาหารนะครับ
ครับ ให้งัวน้อยเข้าได้
ต้องมีปล่องรอดนะครับ หรือบางเที งัวเป็นสัตว์นะครับ พี่น้อง
อ่า
หรือ มื้อคืนมันไล่เหยียบกันชนกันครับ
ครับ
งัวน้อยก็สิเข้าไปหลบนะครับเนี่ย
ครับ
ผมเห็นหลายคอกแล้วนะพี่น้องเฮ็ดดีนะครับต้องมีปล่องหลบ
งัวน้อย ครับ ครับสูงก็ประมาณ เมตร 10
ครับ
ประมาณเมตร 10กว้างก็ประมาณ70เซน
ครับ
70 60เซนนี่ครับ
ไปเบิ่งระบบน้ำครับอ้าย
ระบบน้ำ
อ๋อไปนะครับ
ใช่
พาย่างไปเบิ่งระบบน้ำนะครับ อ๋อ นี่นะครับพี่น้อง
ครับ
ระบบน้ำนะครับ
ครับก็ใส่ลูกลอย ครับ
อัตโนมัติเลยเห็นบ่ครับ
ครับ ยุบก็เติมอัตโนมัติเลย ก็มีก้อนเกลือแร่ให้กิน
ครับ
สองฝั่ง ครับ
มีปลานำ
ครับปลาไว้กินพวกลูกยุงลูกหยังครับ
อ๋อ
ครับ คนนั้นมันมีพวกลูกไล่ลูกยุงก็ให้ปล่อยสัก3-4
นี่นะครับพี่น้อง
ตัวนะครับ ให้มันได้กิน
ก็ถือว่าลดยุงไปนำนะครับพี่น้อง
ครับ
โอ้ ดีนะครับ สองบ่อก็พอ
ครับของบ่อพ่อครับแต่บ่อเดียวบ่พอเวลานั้นมันญาติกัน
นะครับ อ๋อ เวลามันหิวมาหลายๆตัวนะครับ
ครับ ครับมาหลายๆตัวญาติ ก็เลย กระจาย
เดี๋ยวให้อ้ายฝากเบอร์โทรนะครับผม
ครับก็ V Cross ฟาร์มสุพรรณบุรีครับก็เบอร์โทรติดต่อ 091-281-0009 ครับ ชื่อโอครับโอ
มีเพจ มีเฟซ
เพจก็ ปริญญานามาประดิษฐ์ครับ Facebook ครับผม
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 เดี๋ยวผมจะเอามาแปะให้นะครับ ในคลิปนะครับพี่น้อง
ครับ
มื้อนี้ก็ขอบคุณพี่โอนะครับพี่น้องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับงัวเกี่ยวกับคอกนะครับ
ครับ
เพื่อเป็นแนวทางสำหรับหลายๆคนนะครับพี่น้อง
ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับ